เอวาเผยโมเมนต์หลังแฟนหนุ่มเนท My Mate Nate ตัดพ้อไม่หล่อรวยเท่าคนอื่น สำหรับคู่ของทายาทหมื่นล้านอย่างเอวาปวารวรรณกับแฟนหนุ่มยูทูบเบอร์เนท My Mate Nate เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าทั้งคู่นั้น รักและใส่ใจดูแลกันมาเป็นอย่างดี โดยแฟนๆ มักจะเห็นโมเมนต์ของการ support ของกันและกันของทั้งสอง ออกมาอยู่เสมอ หนุนนำกันในทุกเรื่องจริงๆค่ะล่าสุดเอวาก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักหลังจากที่เนทนั้นชอบพูดว่าตัวเองไม่หล่อไม่รวยเหมือนคนอื่น โดยระบุว่าหล่อที่สุด หลายครั้งพี่เนทชอบบอกว่าพี่ไม่หล่อเท่าคนอื่น พี่ไม่รวยเท่าคนอื่น พี่ไม่เก่งเท่าคนอื่น แต่สำหรับหนูพี่เนทก็คือคนที่ดีพอ และพอดีสำหรับหนูที่สุด มันไม่มีใครที่ดีที่สุด มีแต่คนที่พอดีกับเรา อยากให้พี่เนทมั่นใจในตัวเอง เพราะหนูจะคอยเตือนตัวเองว่าพี่เนทหล่อที่สุด อีอีเลยลงเพลงนี้เผื่อวันไหนที่พี่คิดว่าตัวเองไม่หล่อจะได้กลับมาฟัง อีอีรับวู งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์และส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียว คอมเมนต์รัวๆเลยว่า น่ารักที่สุดเลย support กันและกัน อยากได้แฟนเป็นเอวาเลยค่ะ น่ารักอ่ะ ไม่มีอะไรดีเท่าคนที่พอดีและดีพอจริงๆแล้วค่ะพี่เนทน่ารัก รักพี่เนทพี่เอวามากๆเลยค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ คอยส่งกำลังใจให้กัน support กันเสมอเลย